สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับในวิชาคณิตศาสตร์นะครับวันนี้เราจะขึ้นหัวข้อใหม่นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ สองจุดสี่ ครับเรื่องของการหาผลบวกโดยการตั้งบวกแบบมีทดนะครับวงเล็บหนึ่งนะครับซึ่งการบวกแบบมีทดเนี่ยจะมีทั้งหมดสอง สองเรื่องย่อยนะครับที่เราจะต้องเรียนกันก็คือเรียนในคาบนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเรียนกันอีกทีก็น่าจะเป็น วันที่สามนะครับที่นับต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการทดแบบมีการทดแบบสองจำนวนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ นักเรียนจะต้องเตรียมในเรื่องของหนังสือเรียนครับเปิดหนังสือเรียนหน้าที่เท่าไหร่หน้าที่เจ็ดสิบสามถึงหน้าที่เจ็ดสิบห้าถ้าพร้อมเรียนแล้วเปิดหนังสือเรียนได้เลยครับ อ่าพร้อมแล้วนะครับอ่ะ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยครับอ่าโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มเรียนกันได้เลยครับ ตั้งบวกมีการทดนั่นเองนะครับในเรื่องของการตั้งบวกแบบมีมีทดนะครับในหน้าที่เจ็ดสิบห้าเปิดหรือยังครับ อ่าครูเปิดไปพร้อมๆเราเลยอ่ะหน้าที่เจ็ดสิบห้าครับอ่ะเรามาเริ่มทำพร้อมๆกันก่อนอ่ะมาดูตัวอย่างครับที่เขาได้ให้มาในเรื่องของกรอบสีเหลืองๆเห็นไหมเอ่ยนักเรียนอ่ะมีจำนวนมาให้ครับคือหนึ่งร้อยเจ็ดบวกด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอีกครั้งนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับเราก็จะมามีวิธีการหาผลรวมได้ดังนี้ครับอ่ะจะต้องเขียนในเรื่องของอะไรก่อนวิธีทำนะครับเราก็เขียนวิธีทำให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็จากนั้นทำอะไรครับเราก็มาเขียนโจทย์ลงไปนั่นเองนะครับหรือว่าตั้งโจทย์ในเรื่องของการคิดไว้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดบวกด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจากนั้นอย่าลืมใส่เครื่องหมายเครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายบวกลงไปนะครับจากนั้นครับแปดบวกเจ็ดครับเอาแปดไว้ในใจครับนักเรียนแล้วก็นับนิ้วขึ้นมาอีกเจ็ดนิ้วครับแปดแล้วก็นับต่อได้เลยครับแปดแล้วก็เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแสดงว่าแปดบวกเจ็ดครับมีผลรวมอยู่ที่สิบห้านั่นเอง นักเรียนจะเห็นตัวสิบห้าใช่ไหมครับอันนี้แหละครับอ่าเป็นในเรื่องของการทดและอ่านักเรียนจะเห็นว่าตัวหน้าเนี่ยคือเลขหนึ่งนะครับตัวหลังเนี่ยคือเลขห้าดังนั้นครับเราต้องนำเลขห้าครับมาอยู่ในหลักหน่วยนะครับเพราะตัวเลขตรงนี้คือเลขหลักหน่วยใช่ไหมครับนักเรียนเราก็ต้องนำเลขห้าย้ายลงมาแบบนี้ครับ อ่าจากนั้นครับเลขตัวหน้าเลขห้าครับก็คือเลขหนึ่งนะครับก็จะทำจะเป็นตัวที่ใช้ในการทดในเลขถัดไปในหลักสิบนั่นเองนะครับแบบนี้ นั่นเองอ่า คุณครูมีข้อสังเกตให้นักเรียนนะครับถ้ามีตัวเลขสองจำนวนแบบนี้นะครับ อ่าตัวที่อยู่ด้านหลังจะเป็นตัวที่อยู่ที่เดิมนะครับตัวด้านหน้าจะเป็นตัวที่ก้าวกระโดดอ่าจำไว้นะตัวด้านหลังจะเป็นตัวที่อยู่ที่เดิมครับนักเรียนไม่ต้องเคลื่อนย้ายอะไรมันเลยแต่ตัวที่อยู่ด้านหน้าของมันเนี่ยจะต้องเป็นตัวที่ก้าวกระโดดไปตัวไปเป็นตัวทดนั่นเองนะครับอ่ะจากนั้นครับ ลองดูครับศูนย์บวกสองครับจำนวนดูตรงนี้ก่อนนะศูนย์บวกสองมีอยู่ศูนย์บวกสองก็จะมีค่าเป็นสองนั่นเองจากนั้นตอบสองเลยได้ไหมไม่ได้เพราะว่าเรามีทดอยู่ที่อะไรอยู่ที่หนึ่งด้านบนครับดังนั้นสองก็ต้องนำมาบวกกับทดอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับก็จะกลายเป็นสามนั่นเองเห็นไหมครับไม่ยากเลยจากนั้นครับดูตัวเลขถัดไปนั่นก็คือหนึ่งบวกหนึ่งครับอันนี้นักเรียนตอบกันได้อยู่แล้วหนึ่งบวกหนึ่งก็จะมีค่าเป็นสองเห็นไหมครับจริงๆแล้วเรื่องของการทดยากไหมไม่ยากเลยจริงๆครูว่านักเรียนน่าจะเคยเรียนกันมาบ้างแล้วนะครับอ่ะเรามาดูในเรื่องของการสรุปก่อนสรุปปุ๊บก็จะกลายเป็นตอบแล้วก็ใส่เป็นเลขไทยเช่นเดียวกับเรื่องของการไม่มีทดนั่นเองเห็นไหมครับว่านักเรียนต้องจำไว้เสมอว่าเลขตัวที่เป็นตัวหลังเนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ที่เดิมนะครับแล้วก็ตัวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ก้าวกระโดดไปเพื่อไปเป็นการทดนั่นเองนะครับอันนี้คือทริคการจำนักเรียนก็จะสามารถจำได้อ่ะเรามาดูในหน้าที่ เจ็ดสิบห้า ครับในข้อที่หนึ่งบ้างโจทย์ให้อะไรมาครับให้สองร้อยเก้าสิบ บวกกับหกร้อยยี่สิบมาให้อีกครั้งครับสองร้อยเก้าสิบ บวกหกร้อยยี่สิบมาให้นะครับก็มาเขียนวิธีทำแล้วก็แสดงโจทย์ได้ดังนี้ครับศูนย์อยู่ในหลักหน่วยก็ให้ตรงกันหลักสิบก็ตรงกันนะครับแล้วก็หลักร้อยก็ให้ตรงกันด้วยเช่นกันนะครับจากนั้นอย่าลืมเครื่องหมายครับอยู่ระหว่างจำนวนทั้งสองจำนวนนะจากนั้นครับศูนย์บวกศูนย์ได้เท่าไหร่ครับนักเรียนศูนย์บวกศูนย์อันนี้นักเรียนไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยนะครับศูนย์บวกศูนย์ก็จะมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองเก้าครับเก้าบวกสอง เก้าไว้ในใจนักเรียนนับนิ้วขึ้นมาอีกสองครับจะมีค่าเป็นเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ดนั่นเองนะครับอ่ะนักเรียนดูอันนี้จำได้ไหมว่าคุณครูบอกไปแล้วว่าเลขตัวหลังจะเป็นเลขที่อยู่ที่เดิมอ่าอยู่ที่เดิมดังนั้นเลขหนึ่งตัวด้านหลังจะเป็นเลขที่อยู่ที่ อ่าตำแหน่งเดิมครับจากนั้นตัวเลขที่อยู่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นตัวที่ก้าวกระโดดไปเป็นตัวทดของเรานั่นเอง จากนั้นครับ เรามาดูจำนวนถัดไปครับนั่นก็คือหกบวกสองครับหกไว้ในใจครับนับนิ้วขึ้นมาอีกสอง หกแล้วเจ็ด แปดอ่าตอบแปดเลยได้ไหมครับไม่ได้นะเราจะต้องทำอะไรด้วยใส่ทดอีกหนึ่งดังนั้นก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับก็จะกลายเป็นเก้านั่นเองเห็นไหมในเรื่องของการทดเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ยากนะนักเรียนต้องค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับเดี๋ยวนักเรียนก็จะคล่องเองอ่ะจากนั้นก็อย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้นนะครับใต้คำตอบที่เราหามาแล้วก็ตอบตอบแล้วก็ใส่ในเรื่องของตัวเลขที่เป็นเลขไทยนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับในเรื่องของการหาผลแบบผลรวมหรือว่าผลลัพธ์แบบมีทดนั่นเองอ่ะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจในระบบเรียนได้ง่ายขึ้นแล้วก็จำได้เรามาลองทดลองหรือว่าลองมาเรียนรู้ทำไปพร้อมๆกันในอีกข้อหนึ่งนะครับอ่ะ เรายังอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบห้า เช่นเดิมครับ แต่ว่าจะอยู่ในข้อที่สองนะอ่ะโจทย์ว่ายังไงครับ ข้อที่สองบอกว่า เจ็ดร้อยอ่ะขอโทษครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บวกกับ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อีกครั้งครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บวก สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็เราก็แสดงโจทย์ได้เลยครับ วิธีทำตั้งโจทย์เลยครับ ตั้งหลักให้ตรงนะ จากนั้นใส่เครื่องหมายครับ แล้วยังไงต่อครับอ่ะศูนย์บวกหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่ง ศูนย์ไม่มีค่าครับ จากนั้นบวกหนึ่งก็จะมีค่ารวมอยู่ที่หนึ่งนั่นเอง เจ็ดบวกเจ็ดครับ เจ็ดไว้ในใจนับนิ้วขึ้นอีกเจ็ดนะครับ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ สิบสี่อ่าจำได้ไหมสิบสี่เลขสี่อยู่ตรงไหนนักเรียน เลขสี่ก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมใส่ไปได้เลยครับบรึ๊บ อ่าจากนั้นครับเลขหนึ่งจะเป็นตัวอะไร ตัวก้าวกระโดด ไปด้านหน้านั่นเองอ่าก็จะกระโดดไปเป็นตัวทดของเรานั่นเองครับสี่บวกสามครับสี่ไว้ในใจบวกอีกสามอ่านิ้วขึ้นมาก็ได้สี่แล้วก็นับต่อครับห้า หก เจ็ดนั่นเอง จากนั้นทำไงต่อครับ มีทดอีกหนึ่งก็อย่าลืมบวกทดด้วยนะ ก็จะกลายเป็นแปดนั่นเอง นักเรียนครับเวลานักเรียนทดเนี่ยนักเรียนขีดลงในสมุดหรือว่าในแบบฝึกหัดได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้นักเรียนเนี่ยไม่ลืมเวลานักเรียนมานั่งบวกนะครับ บางคนเนี่ยไม่ขีดมาแต่ว่า เวลามานั่งบวกจริงๆนักเรียนก็จะลืมเองนะครับแล้วก็จะทำให้ข้อเนี่ยหรือว่าผลลัพธ์เนี่ยผิดได้อะจากนั้นผลรวมครับเรามาสรุปผลรวมร่วมกันนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบ บวกกับ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็จะมีผลลัพธ์อยู่ที่เท่าไหร่ครับ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองเห็นไหมครับยากไหมไม่ยากเลยใช่ไหมพอเวลานักเรียนเริ่มทำจนคล่องเนี่ยนะครับแรกๆเนี่ยคุณครูจะใส่เส้นกราฟให้ก่อนนะครับเส้นชี้ให้ก่อนเนาะเดี๋ยวเวลาไปอีกสักหนึ่งบทหรือสองบทเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะเอา ในเรื่องของเส้นชี้ออกให้นะครับนักเรียนจะได้ทำกันง่ายขึ้นอ่ะ อีกสักหนึ่งข้อครับในเรื่องของหน้าที่เจ็ดสิบห้านะครับข้อที่สามครับโจทย์ว่ายังไงครับมาดูโจทย์พร้อมๆกันในในหนังสือของนักเรียนก็ได้นะสองร้อยสี่สิบเก้าครับบวกกับหนึ่งร้อยสิบแปดอีกครั้งครับสองร้อยสี่สิบเก้าบวกกับหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับมีมาให้เท่านี้ครับจากนั้นก็แสดงวิธีทำครับแล้วก็ตั้งโจทย์ในเรื่องของการคิดของเราได้เลยนะครับตั้งโจทย์ได้เลยแล้วทำไงต่อครับเก้าบวกแปดครับนำเก้าไว้ในใจนักเรียนตัวเลขที่มากกว่าเอาไว้ในใจก่อนนะครับจากนั้นครับนำนิ้วครับขึ้นมาอีกแปดอ่ะบวกร่วมกันนะครับเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับอ่ะก็ใส่เลขได้เลย สิบเจ็ดนั่นเอง เลขสิบเจ็ด เอาตัวเจ็ดไว้ไว้ตรงไหนครับนักเรียนก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับดึงมันลงมาอ่าอยู่ตำแหน่งเดิมตัวหน้าเป็นเลขหนึ่งก็ก้าวกระโดดไปนะครับไปอยู่เป็นตัวทดของเราสี่บวกหนึ่งครับสี่ไว้ในใจแล้วก็บวกหนึ่งก็กลายเป็นห้าทดอีกหนึ่งก็กลายเป็นหกนั่นเองนะครับ ทดอีกหนึ่งก็กลายเป็นหกนะครับแล้วก็จากนั้นทำไงต่อครับสองครับสองบวกหนึ่งอ่ามีอยู่สองบวกอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียนเป็นสามนั่นเองดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่า สองร้อยสี่สิบเก้าบวกหนึ่งร้อยสิบแปดมีผลลัพธ์อยู่ที่สามร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองจริงๆนะครับยากไหมไม่ยากเลยนะครับนักเรียนก็จะสามารถตอบได้ อ่ะต่อไปครับมาดูการบ้านของเราวันนี้บ้างนะครับซึ่งวันนี้นักเรียนจะต้องทำลงในสมุดนะครับก่อนที่จะส่งคุณครูนะครับเปิดหนังสืออ่าเปิดหนังสือนะครับไปหน้าที่เจ็ดสิบห้านะครับเห็นไหมเอ่ยหนังสือเล่มสีม่วงนะ อ่าบางคน อ่ายังแยกไม่ออกนะครับว่าอันไหนเป็นหนังสืออันไหนเป็นสมุดอ่าอันนี้นะเป็นหนังสือนะครับเล่มสีม่วงๆของเรา เปิดหนังสือไปหน้าที่เจ็ดสิบห้าครับแล้วก็มีทั้งหมดกี่ข้อในหน้าที่เจ็ดสิบห้ามีทั้งหมดเก้าข้อนะครับคุณครูเนี่ยได้ทำข้อที่หนึ่ง ไปให้แล้วข้อที่สองให้แล้วข้อที่สามให้เรียบร้อยแล้วดังนั้นนะครับให้นักเรียนนะครับแสดงวิธีทำ ข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อที่หก นะครับข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อที่หกข้อที่เจ็ดข้อที่แปดนะครับแล้วก็ข้อที่เก้านะครับข้ออ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในหน้าที่เจ็ดสิบห้านะครับข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อที่หกข้อที่เจ็ดข้อที่แปดแล้วก็ข้อที่เก้ารวมกันทั้งหมดเนี่ยก็ทำแสดงวิธีทำอยู่ที่หกข้อนะครับหกข้อเองนะครับนักเรียนทำได้อยู่แล้วแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับแล้วก็ ต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เวลานักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยอย่าลืมขีดเส้นใต้ในแต่ละข้อให้ด้วยนะครับแล้วก็ ทำเสร็จก็ถ่ายรูปลงมาในไลน์กลุ่มนะครับอ่ะขอโทษครับในไลน์ส่วนตัวของของคุณครูที่สร้าง อัลบั้มมาให้นักเรียนแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการบวกแบบมีทดเป็นการทดแค่ หนึ่งครั้งง่ายๆนะครับก็นักเรียนก็จะสามารถเรียนรู้แล้วก็ทำกันไปได้ง่ายนะครับก็สำหรับวันนี้นักเรียนคนไหนนะครับมีข้อสงสัยนะครับก็ ค่อยๆนะครับทักเข้ามาถามคุณครูก็ได้นะครับหรือมีข้อคำถามหรือจุดไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจก็ทักมาหาคุณครูได้เลยนะครับที่ไลน์ส่วนตัวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ